เป็นคือบ่ซื่อเลยนะพี่น้องเอ้ยมานี่ นะคะนอนเล่นอยู่ที่นอนก็ มดมือละไปนี่ จนหอดบ่ายสองบ่ายสามก็ยังเป็นคือบ่ส่วงนี่ทั้งๆที่เมื่อคืนนอนดึกไหมก็ประมาณตีหนึ่งนะคะทุกคนแต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันบ่สดใสอะแหม เป็นเมื่อยๆจักก็เป็นอีหยังมันสะสมมาจากงานโซ่หรือเปล่าก็บ่รู้เนาะ วันนี้ก็มาทักทายทุกคนเนาะกาแฟแก้วที่สอง อันนี้ใส่แค่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะ ทักทายก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะสำหรับคำอวยคำอวยพรที่มีให้อายนะคะทุกคนจะขอบคุณมากๆเนาะในวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะคะก็จะกลับมาร่าเริงมีความสุขเหมือนเดิมเหมือนอายนั่นแหละอายก็คืออายเนาะทุกคนเนาะเออ จะให้เป็นคนอื่นก็ไม่ได้เนาะหลายคนก็บอกว่าดีใจกับน้องอายนะที่พ่อใหญ่ให้กลับไปดีใจกับน้องอายนะที่ได้ของขวัญอายขอบคุณมากๆนะทุกคนอายก็บ่ได้หวังอย่างชีวิตของอายนะบ่ค่อยสิได้หวังอย่างดอกมันก็เลยบ่ค่อยสิผิดหวังพี่น้องเอ้ยถ้าหวังมันก็สิผิดหวังหั้นนะ มาพูดทักทายกับพี่น้องก่อนก่อนที่จะไปทำความสะอาดบ้านนะคะอายมีหลายคนบอกว่ามักอ่าอายนะเฮ็ดความสะอาดเฮือนมักอายนะเฮ็ดความสะอาดรีสอร์ทเดี๋ยวสิเฮ็ดความสะอาดเฮือนแล้วก็ สิไปเก็บเอ่อห้อง รีสอร์ทที่เอ่อเขาเช่ารายวันอะนะเก็บมาซัก เก็บไว้พี่น้องจ๋าวันนี้ก็สิเป็น รายเดือนนะคะทุกคน ส่วนสีชมพูก็ยังไม่เสร็จพี่เขยเพิ่นไปกดมันก่อนจ้ะ ก็ไม่รู้ว่า จะเสร็จไหมแรกๆว่าจะคิดว่าจะเสร็จสิ้นเดือนเนาะ ไอ้ก็เมื่อนานไอ้ไปกดเงินมาสามมื้อที่แล้วไปกดเงินมา ห้าพัน บาทนะคะ ผ่านมาสามวันนะคะไออยากใส่เงินเป็น แบบนี้นะทุกคน เป็นแบงค์พัน นะคะ โอ้ยเป็นแบงค์พันมันจะเป็นเงิน ที่แบบว่าไม่ได้ใช้เขาเรียกอะไรนะ ในเหรียญ เหรียญ อยากใช้เป็นเงิน อันนี้มากกว่ามันจะได้รู้ว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่เนาะถ้าเรา มีแต่รูดรูดรูดไปนี่พี่น้องมันสิบ่รู้เลยว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่อย่างประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็เลยคิดว่า มื้อนี้ก็ <laughs> ความเสลอของอายพี่น้อง อายน่าจะใช้เน็ตสองเครื่องเนาะ เครื่องหนึ่งจะ เท่าไหร่ โปรโมชั่นอยู่โปรโมชั่นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เออเครื่องนึงจะโปรโมชั่นอยู่สามร้อยห้าสิบบาทอีกเครื่องนึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแบบนี้นะก็เลยว่าจะเติมตังค์นะเติมตังค์เพื่อที่จะอ่า เติมเน็ต เซเลอร์ไปเติมให้อีกเบอร์หนึ่งที่เขา เคยเอาให้เฮานะนะพี่น้องให้เฮาเติมมันนะดีแต่ว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาจะโอนคืนให้ว่าซั่นมาซั่นแล้วอาจจะเสียเงินฟรีๆไปตั้งห้าร้อยโอ้ย ส่วนมีสมองอายนะอายต้องกินยาบำรุงอะไรอายดูแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมอายลืมง่ายง่ายพี่น้องคือโทรศัพท์นี้ไอวางปุ๊บนี่ไอเลาะบ้านเลยนะคะ เลาะบ้านหาเมืดมือเมืดเว้นมื้อนั้นคือการวางไว้ตรงนี้อยู่กินข้าวอยู่วางไว้ใต้ถ้วยแนมบ่เห็นอีกสักพักขึ้นได้ เฮ้ยโทรศัพท์ไปใส่เดินไปเฮือนแม่เพราะว่าเอาอาหารไปให้แม่ ไม่เห็นนะคะ เสลอคักแน่นับมือนับเว้นจักก็เป็นหยังเหมือนสมองไม่ค่อยมีนะคะ ช่วงนี้ว่าเรื่องจริงซะแล้วก็ขอบคุณหลายคนที่แบบว่าเออน้องไอทำผมทรง ลอนอะเหมือนมาก ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนจ้ะตอนนี้เหลือ สามพันหนึ่งร้อย สองร้อย สองร้อยหกสิบบาทขอบคุณมากๆทุกคนแต่มันจะทำทุกวันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเคยอย่างชีวิตกิจกรรมกิจวัตรประจำวันอะมันไม่สามารถปล่อยผมแบบนั้นได้ตลอดเนาะแต่ถ้าถ้าถ้าเข้าหมอกเข้าเมืองแบบนี้นะเราก็ปล่อยได้นะคะแต่ละวันไอก็สิเขียนว่าแต่ละวันไอทำอะไรบ้างนะคะที่หน้าแดงๆบ่แม่นหยังพี่น้อง ช่วง ช่วงเทศกาลโซ่ลำลึกน่ะไอตากแดดคู่มือมีหมอลำซิ่งไอก็ไปเต้นหน้าฮ้านมีเอ่อกิจกรรมไอก็ไปร่วมนะคะแล้วมันก็เลยทำให้ไอน่ะแบบว่า หน้าไหม้นะคะไอก็เลยลอกไข่ขาวนะคะวานนี้แดงหมดเลยบ้านเมืองเขาลอกสิบนาทีไอลอกเครื่องมือนะคะเฮ็ดให้หน้าไอนี่แดงเป็นขุยเลยนะคะไม่ต้องปัดมาสคาร่านะทุกคน เดี๋ยวจด กิจวัตรประจำวันแล้วก็รายจ่ายว่าไอใช้เท่าไหร่นะคะในแต่ละวัน แล้วก็ ซื้อน้ำนะคะเมื่อวานเนี่ย น้ำปั่น สามคนร้อยสี่สิบห้าบาท แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงที่พ่อใหญ่แกก็จะเพิ่ง ตื่นนะคะทุกคน
คอเรคเตอร์บิวตี้แล็บสี
พูดแหละ ที่ได้โทรคุยกันกับประมาณไอ้ทุ่มหนึ่งเรากับห้าโมงบอกเอ้ยไอ้ทุ่มหนึ่งว่าพิษ เออประมาณนั้น ไอ้ทุ่มหนึ่ง เราก็สิประมาณบ่ายโมง เท่าไหร่ เมื่อวานใส่หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่เพราะว่าตอนเย็นพาครอบครัวไปกินหมูกระทะค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาวันนี้นะ จดตั้งแต่เช้าจนเย็นพี่น้อง ยังบ่ตัดคลิปอยู่มันนี่ เป็นแบบจังไหนบ่จักมันเป็นแบบนี้แหละอีหลี มันเป็นแบบมันเป็นแบบบ่สดใสนะแม่อุตส่าห์ตื่นมากินคอลลาฟิลนะคะกินแบรนด์กินนั่นกินนี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมแบบว่ารู้สึกตัวเองแบบเมื่อยเมื่อยพี่น้องอีหลีเมื่อยคักเมื่อยแน่ เติมตังค์มันนี่เสียไปแล้วหนึ่งพันบาทนะคะ เน็ตอันนี้หมดวันไหนอะเช็คเน็ตเน็ตแบบไหนอะ เช็คเน็ตก็ได้พี่น้องเด้อ ศูนย์บาท เติมเงินอีกแล้วเหรอพรุ่งนี้ได้ไหม เฮ้ยแล้วซิมอันนั้นอยู่ไหนอะ ซิมของพ่อใหญ่น่ะ ขี้หลงขี้ลืมแบบคักแน่อีเลียเนี่ย เติมตังหนึ่งพันบาท แล้วก็เห็นอย่างอีก ส่งของ เจ็ดสิบเอ็ดบาท ประมาณนี้ละมั้งมันนี่ยังไม่จบ โอเคก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าทักทายขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะ ขอให้พรนั้นกลับไปหาพี่น้องเป็นหมื่นเท่าพันเท่าเนาะ ไอก็จะตากผ้านะคะ ตากผ้า ล้างถ้วย แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน ก็อาจจะไปพาพี่น้องไปเบิ่งเอ่อห้องเช่านะคะ ก็จะเป็นคลิปที่สองเนาะพี่น้องเนาะ พยายามที่ให้มันได้สองคลิปต่อมื้อนะ บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อน ตอนแรกผัดเย็น แอร์ก็ยังบ่ได้อัพล้างนะคะทุกคน แอร์ยังไม่ล้างตั้งแต่มานะคะ แอร์บ่เย็นแต่ยังบ่ล้าง เพราะว่าด้วยความที่ไอก็นอนพัดลมอ่ะนะ ถ้าบ่ได้นอน ถ้าเป็นเดือนเอ่อเมษาสงสัยสิฮ้อนแฮงเลยแหละนะคะ อืมเดี๋ยวสิกินแบรนด์บัดเนี่ยก็คงสิคึกขึ้นแหละจังหน่อย โอเคทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต ไปล้างถ้วยล้างจานก่อนนะคะ กินแบรนด์ก่อน กินแบรนด์วีต้าก่อนนะทุกคน เฮ้ย ข้าวของเราอยู่ไหน รู้สึกมันเข้มข้นเกิน ไม่ชอบนะคะ แบบนี้ด้วย อันนี้เป็นลองบีดซากุระเอาไว้เฮ็ดน้ำปอกน้ำปั่น ห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ขัดตามฝานะคะ ประมาณโซนแบบนี้เนาะ โอเค ต่อไปเราก็จะไป ทำความสะอาดบ้านนะคะ